มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวปลาดุก อู้ ปลาดุกมีแต่ไซส์งามๆ เลยครับผม
จับจนไข่ออกปากใช่ไหม
ปลาดุกเริ่มเข้าฮอยแล้วครับผม รอยเท้านะฮะ พูดแบบเพราะไพเราะเพราะพริ้งมากเลย รอยเท้า มาแล้วครับผม
มีราศีขึ้นแล้ว
มีแต่ตัวเหลืองๆ ตาฤาษีเขาบอกว่าเหลืองอร่ามนะฮะ นี่ครับผม ผลงานของหลานชาย ปลาดุกอะไรกระโดดขึ้นอยู่บนทุ่ง ไม่ได้มัดปากด้วย เดี๋ยวเจ็บนะ นี่ครับผม ได้กี่โตนี่ โอ้ มันเกือบ 10 โตเดียวเว้ย อู้ ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ ธรรมดาที่ไหน 10 กว่าโต โอ้ กระจอกแท้ อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาจอบบ้อนหว่านแหคือเก่าครับ <laughs> น้ำยังบ่ทันมีใส่เบ็ดเลยครับปีนี้ น้ำในคลองยังแห้งอยู่ครับ ฝนก็ตกอยู่ครับผม แต่ว่าบ่ค่อยมีน้ำครับ ตกปล่อยๆ ปลายๆ ตกบ่ค่อยแฮงครับ ไปลุ้นเบิ่งครับผม ว่ามื้อนี้สิหมานบ่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับ ไปลุยกันเลยนะฮะ เฮ้ จวดจวด ยี่ หว่านแหแตกด้วย โอ้ ว่าแต่ธรรมดาแล้วนี่ ยี่รุ่นไหนกีตา <laughs> เจ้าเอง อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ยอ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 แล้วครับผม โอ้ ยอยอยอ ปลาเข็งครับ ตัวแรก ตัวแรกเราต้องหากินปลาหมอก่อน <laughs> อย่างน้อยก็ได้ปลาแมว นี่เอาตัวน้อยก่อน คุณครับผม ได้แล้วครับตัวหนึ่งปลาดุก ไซส์งามไซส์ใหญ่เลยนะฮะ ธรรมดาที่ไหน มาแล้ว โชว์ตาฤาษีสูงๆ หน่อยสิ <laughs> ตาฤาษีนี่ดูของขาวน้อย เห็นไหมนี่ของขาวนี่ ขาวอาดลาด หาปลาบ่พ้อครับผม หาวมาติดเสย ปลาดุกไซส์อย่างใหญ่เลยครับผม
ปลาโง่
<laughs> ตาฤาษีว่าปลาโง่ <laughs> กระโดดกัดตีนแหมาเชย อู้ ธรรมดาที่ไหนนี่ <laughs> มันๆ แล้วครับผม พุ่นครับผม ได้มาอีกแล้วปลาดุกตัวหนึ่ง งมบ่ถืกครับ หาวติดอีกแล้วนะฮะ โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ ปลาดุกตัวงามๆครับ <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน มาแล้วครับสองตัวมานี่ ปลาใหญ่ๆสวยๆนะ รุ่น 5 โตโลครับผม โอ้ ธรรมดาที่ไหน โอ้ <laughs> อย่างนั้นบ่ ไปแล้วครับ ตาฤาษีจวด เอ้ย เยี่ยม เหมือนเลข 8 <laughs> อุ้ย นั่งกอดแหนานเกินไปหรือเปล่า <laughs> อุ้ย แหเป็นเลข 8 เลยอ่ะ <laughs> ธรรมดาที่ไหน
ไม่มีใครเห็น
อุ้ย ไม่มีใครเห็น อุ้ย ตาบอดบ่ <laughs> อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> ที่มีการทาเหลวเลยที่ เบิ่งแหนี่ครับ สิฮาวติดมาบ่ ไม่มีบ่ โอ้ ฮาวติดมาส่งแห เวลากล้องจับไม่มีเลย <laughs> ฮู้ ธรรมดาที่ไหน ทางพุ่นได้ปลาหยังแล้ว ปลาดุก อู้ เห็นแต่ไกลเลย ขาวโจโล <laughs> ขาวอาดลาดนะฮะ เฮ้อ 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 ธรรมดาที่ไหน หว่านฮาวนะฮะ งมบ่ถืกจักเทื่อ หว่านฮาวเอาเลย มาแล้วครับ ปลาดุกไซส์ใหญ่ หือ ธรรมดาที่ไหน ตาฤาษีก็ได้แล้วนะฮะ โอ้ เดียวได้คือกัน
มันจะเป็นนั่นอะไรเนาะ ไปตกใจอะไรเนาะ
หีตกใจอะไร ตาฤาษีบอกว่าโตให้เขาก่อน <laughs> ธรรมดาที่ไหน มาแล้วครับ ปลาดุกไซส์ใหญ่
โอ้ ขนมเตย
อี ตาฤาษีบอกว่าสนมเตอ อู้ ปลาดุกแต่ละโตไหม มีแต่ไซส์ใหญ่ไซส์งามเลยครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว ตัวนี้ธรรมดาที่ไหนนี่ สวยงามมากเลยนะฮะตัวนี้ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ไซส์รุ่น 5 โตโลเลยครับผม หมานตัวแรกแล้ว ลงคลองนะฮะ
ไหนเองว่ากำปูน
อีก็เห็นแต่กำปูนอ่ะ
ไม่เจอเลย
<laughs> ตาฤาษีบอกว่าไม่เจอเลยนะ เห็นแต่กำปูน อู้ ธรรมดาที่ไหน อะไร ได้ปลาตองใหญ่ครับตั้งพุ่นหวานห้าวได้ตองใหญ่อีกแล้ว โอ้ไม่ใช่ปลาตองเปลกลายพันธุ์เป็นปลาเนื้ออ่อน <laughs> คุณครับผม
ปลามันกลายพันธุ์แล้ว
ปลามันกลายพันธุ์แล้วปลาตองกลายเป็นปลาเนื้ออ่อน ตาฤาษีบอกว่าเขาห้าวได้ นี่ลองห้าวเบิ่งคือกันครับว่าสัน <laughs> มาลุ้นเบิ่งของตาฤาษีครับ ว่าจะมีสักตัวหรือ20ตัวบ้างไหม <laughs> บ่เอาน้อยคือเขาดอกเอาลายลาย
เอาลบโอจีโอ
<laughs> อุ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 ปลาไร ปลาไร
เจอแต่ขี้คุย
โอ้ปลาอากาศอู้ ดีบ่ได้เรือดำน้ำมาพรม เหนื่อยใจเหลือเกิน นี่ดูเขาวานแหเขาวานอย่างนี้
ถ้าลงหามันหายาก
โอ้เวลาหามันหายาก โอ้
น้อย
โอ้ตาฤาษีมีเหตุผล เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ ปลาอะไรปลาจีเดิดวะ ปลาจีเดิด
เอาไปทอดมัน
อีเอาไปทอดมันยี่ถาทอดปลานี่แหละไปทอดมันได้ไง ปลาจีเดิดสองตู้ อ่ะรู้แล้ว โอ้ได้ยินแต่ย่อทีเดียวครับหลุดจอย เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> ทำอะไรให้ตาฤาษีพูดได้นี่ <laughs> โอ้ยอจากสองสามเชียร์ใครแล้วย่อได้ยินย่อเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ <laughs> สบายใจเหลือเกิน <laughs> ธรรมดาที่ไหนไม่ต้องให้สงสัยนานนะฮะย่อทีเดียวรู้เรื่อง
โยก็โพได้ลุ่นจักหน่อย
ตามพุ่นได้แล้วครับวานหาวนะฮะได้ปลาดุกอีกแล้วตัวหนึ่ง แต่เบิ่งครับว่าใส่ใด ฮะ โอ้ตาฤาษีเริ่มเรียนแบบแล้ว <laughs> คุณครับ ขาว อัดลาดนะฮะ มาแล้วครับผม สวยงามมากเลยนะฮะปลาดุกแต่ละตัว มีแต่ใส่หาตัวโลเลยครับผม เบิ่งแหนี่ครับ ว่าสิมีอุอะอุอะอุอะให้แน่บ่ ว่ามันจะกระจรูกระจราวให้บ้างไหม ตุรตุรแล้วครับผม ตุรแล้ว สองโตเลยครับผม โอ้ ฮึฮึโอ้ยอเยยตาฤาษีแท้
ไม่ต้องเรียก ไม่ต้องเรียก
<laughs> ไม่ต้องเรียกเขาว่า โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน สองโตเลยครับผมแหนี่ อู้ สวะจะนับ คุณครับ ใส่ใหญ่ๆ ใส่งามๆ เลยครับ ปลาดุก หนึ่งนะฮะ อย่าให้มันแล่นลงน้ำคืนนะ <laughs> เดี๋ยวตาฤาษีจะเยาะเย้ยได้ <laughs> สองโตแหละครับ ใสสวยใสงามเลยนะฮะ ธรรมดาที่ไหนนี่ ฤาษีไปแล้วครับผม จวด อยู่ไม่ได้แล้วนะฮะ <laughs> ก็บอกว่าอย่าท้อถอย <laughs> สู้ต่อไปนะฮะ จู้จู้ วนครับผม จับปลาสองมือหันให้ดูนะฮะ จับปลาสองมือมันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้นะฮะ ตาฤาษีดูเอาไว้ <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน ของตาฤาษีครับผม มีอุอะเนี่ยบ่ ตุรเลยบ่ อู้ เต็มไหมเนี่ย
ตีนแฮ
<laughs> ตีนแฮเขาว่า อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน หว่านแหได้สวยมากเลย <laughs> สวยเกิน ว่าแตกสวยเกิน เบิ่งตาฤาษีครับ มันจะมีอุอะอุอะอุอะบ้างไหม อย่างเจ็บ เสียงอะไรดังตะฮือ ฮะ มีแต่เมฆ เมฆและไม้ ได้ปลาอะไรทางนู้นหนึ่งตัว ปลาแหนง บ่แม่นปลาดุก ได้แล้วครับผม ปลาแหนงตัวหนึ่ง เหลืองเออเฮออีกแล้วนะฮะ ธรรมดาที่ได้นี่ พุ่นครับผม มีแต่ตัวไซส์เดียวกันเลยนะฮะ ปลาดุก โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ อืออะ อืออะ อืออะเลยครับผม โอ้ รุ่นนี้ทำไมไม่เห็นมียอเลย ได้แล้วครับตัวหนึ่ง ไซส์ใหญ่นะฮะ มาอีกแล้วหนึ่งตัว ปลาดุกมีแต่ไซส์เดียวกันเลยครับผม ลุ้นเบิ่งครับผม ว่าจะมีสักตัวไหม กระปูนฮึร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 เต็มบึ๊บ เมื่อกี้งมได้แล้วครับตัวหนึ่ง แหนี้หว่านฮาวนะฮะ ว่าปลามันจะฮาวติดมาไหม อึอะ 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 เหมือนไม่มีอะไรเลย กริบ ธรรมดาที่ไหน นี่ครับผม
นี่เหลืองเชียงปึ้ง
งมหาบ่พ้อ ฮาวเจออีกแล้วนะฮะ ปลาดุก เหลืองเออเฮอเลยนะฮะ โอ้ย ตาฤาษีได้ยินว่าเหยื่อเร็ว <laughs> ธรรมดาที่ไหน
ดินมันแข็งมาตรงนี้วะ
ดินมันแข็งครับผม มันแล่นจวดไปจวดมาหาบ่พ้อ อู้ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวมันจะลงน้ำคืน ยอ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 แล้วครับผม แต่เบิ่งครับว่าไซส์ไหน ยออีกแล้ว มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวปลาดุก อู้ ปลาดุกมีแต่ไซส์งามๆเลยครับผม
จับจนไข่ออกปากเลยวะ
ปลาดุกเริ่มเข้าฮอยแล้วครับผม รอยเท้านะฮะ พูดแบบเพราะ ไพเราะเพราะพริ้งมากเลยรอยเท้า มาแล้วครับผม
มีราศีขึ้นแล้ว
มีแต่ตัวเหลืองๆ ตาฤาษีเขาบอกว่าเหลืองอร่ามนะฮะ นี่เหลืองเออเฮอ ธรรมดาที่ไหนครับผม มีแต่โต 5 ตัวโล 6 ตัวโลครับ สวยๆมากเลย ปล่อยแล้วครับผม ย่อๆ อีกแล้ว โอ้ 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 โอ้
ห้อยตีน ห้อยตีนเต็มๆ เลย
ย่อๆ อีกแล้ว ย่อๆ อีกแล้ว แต่เบิ่งครับว่าใส่ไหน มาอีกแล้ว แหนี่สองโตแล้วครับ <laughs> ตาฤาษีบอกว่าไม่ใหญ่ครั้งเลย <laughs> ยังบ่ทันได้นำเข้าจากตู้นำ <laughs> วู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
ตามมาปลุกไปติดๆ เลยนะฮะ
มาอีกแล้วครับ แหนี่สองโต ปลาดุก โตงามๆ ใหญ่ๆ ครับผม อู้ อู้ มาแล้ว ธรรมดาที่ไหนนี่ ได้ปลาอะไร ว่าได้ปลาหอยเชอรี่ ตัวใหญ่ด้วย
ปลาเข็ง
มาแล้วครับผม งมหาจะบ่ครึ่งชั่วโมงหาบ่เห็น หาวติดเสยปลาดุก ตัวสวยๆ งามๆ เลยนะฮะ โอ้ มันหลบดีเหลือเกินบ่ โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว ไอ้ยะยะยา โอ้ มีแต่ปลาตาแขลวทั้งนั้นเลยวันนี้ งมไม่เจอ หาวติดเสย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับผม ได้ เดี๋ยว นู่ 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 นู่
เก่งเลย
โอ้ ยอยอ แป๊บเดียวได้ยินว่าเจ๋งแล้ว
จับอันอิบจึงเวียไปเจียเลย
โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
จับปลาคลูนเวีย
ครับ มาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ นี่ปลาดุก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปลาเนื้ออ่อน ปลาเข็ง และปลาจีดืดนะฮะ โตงามๆ ครับผม ปลาดุก นี่ครับผม ผลงานของหลานชาย ปลาดุกอะไรกระโดดขึ้นอยู่บนทุ่ง ไม่ได้มัดปากด้วย เดี๋ยวเจ็บนะ นี่ครับผม ได้กี่โตนี่ โอ้ มันเกือบ 10 โตเดียวเว้ย อู้ ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ ธรรมดาที่ไหน 10 กว่าโต โอ้ กระจอกแท้ อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ หมานเป็นบางคนนะฮะ <laughs> บางคนก็ไม่หมานเลย <laughs> ไม่อยากออกชื่อนะฮะ อย่างเช่นตาฤาษี
ไม่หมานไม่ว่าดอก มันไม่ถูก
โอ้ ไม่ถูกเลยบ่ อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน พอได้อยู่ครับผม พอได้ต้มปลาดุกตัวใหญ่ๆ งามๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะ บายบาย <laughs> ตาฤาษีสงัดเจริบ <laughs>